ใช่ใช่มาบอกมีสองทับสามใครหนึ่งคนไงขายมึง
P A M
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
อ่า
มาแล้วว่ะ
โอเคครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้กับ SKI_KTH นะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เอ่อ
The Ghost
เฮ้ย จะบอกดีไหมว่า The Ghost Survival Horror นะครับ ตอนนี้อยู่กับใครครับผม
อยู่กับพี่ฟี่ครับ
เพฟฟี่คนเดิมนะครับ แล้วก็ใครครับ เจ้าเต้นั่นเองเต้นั่นเอง
แล้วก็เต้ เต้มันไม่เปิดไหมวะ
เต้เปิดไมค์ในเกมเลย
อ่า
เออเออ
ได้ยินปะ
ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว โอเค โอเค ไปไปไป let's go ไปไหนดีวะ เขาบอกว่าให้ไปซ่อมรถอะ เหี้ยตะ
ซ่อมรถเหรอไม่เอาแบบวะ นี่กูเรียกครั้งแรกกูไม่รู้เหี้ยเลยรถรถคันนี้ป่ะรถคันนี้ป่ะ
เออ รถคันนี้ป่ะ เออ นี่ไง
เอ๊ะ detail detail มันใช้ได้นะเนี่ย
ล้อสี่ล้อแบตเตอรี่เชื้อเพลิง คีย์เฮ้ย ไปไปหากัน
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เหี้ย โคตรเหี้ย ตอนนี้ผมปิดไฟเล่นนะท่านผู้ชม เห็น react ผมด้วย
แล้วผมก็ปิดไปเล่นนะฮะอันนี้ผมไม่เล่นในคอมนะมันปรับปุ่มแล้วมันเล่นไม่ได้ผมเอาเล่นใน iPad
เชี่ยเลือด ไอ้เชี่ยเลือด ไอ้สัส
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
เอาไอ้เชี่ย เอาไอ้เต้ดิวะ อุ้ย
นี่อะไรอ่ะดับเพลิง ไอ้กล่องอะไรอ่ะ
อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัส
แม่ ปัด
โอ้โห ไอ้เชี่ยเอ้ย อะไรวะ
ไอ้เหี้ยรอกูด้วยรอ
ในตู้นี้มีอะไรวะ อุ้ย ไม่มี
นี่เต้หยอกหยอกหยอกเอามาเอาไว้ซ่อนตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่มี เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย มันซ่อนได้เหรอ
มันมันซ่อนได้ปะแบบเข้าอยู่
เฮ้ย มันซ่อนได้เว้ย <laughs> ซ่อนได้เว้ย จี้เลย เหี้ย เหี้ย ดูไอ้เต้ซ่อน ไปไอ้สัสหาของไอ้เหี้ย
ผมต้องหูฟังออกนิดนึงนะผมไม่ได้เสียงเพื่อน
ไอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย ไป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 
ไปไปไป let's go ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย เราอยู่
เสียงอะไรอ่ะ
โถงกลาง อุ้ยเหี้ยตกใจเลยวะ
ดูดูดูมันดูไม่มีคนมาแบบ อะไรเนี่ยเอาอะไรมาสาดเนี่ย
เอาน้ำแดงมาสาดอ่ะ เออ
เออเนี่ยดูดิมันเอาแดงทามือแล้วมันเอามาแปะทำไมวะ
เออ ไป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 
เนี่ย ใครมาเร่งเครื่องเนี่ย นี่เสียงเหมือนเร่งเครื่องไอ้เหี้ยห้องน้ำไม่อยากจะเข้าเลยมึงไปก่อนดิ
มากูเข้ามา มันไม่มีอะไรแค่ห้องน้ำ
ทางที่ดีเราต้องเข้าห้องสุดท้าย เฮ้ยไม่ใช่ห้องน้ำ ไม่มีประตู
เฮ้ย ไอ้เชี่ยเต้ไอ้สัส
เต้มา
ไอ้เชี่ยดิ อย่าสิว่ากูกลัว
ไปไปไปเข้าเข้าเข้ามึงเข้าเลยมึงเข้าเลย
อ่ะเข้า เข้ามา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  ไม่มีอะไรเนี่ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไม่มีอะไรฮะ ไอ้ชิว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 
อ้าว ไอ้เชี่ยนี่ทิ้งกูเลย ไอ้สัส เฮ้ย อย่าทิ้งกูดิ
ไม่กูจะตามหลังไม่อยู่ มึงอ่ะไม่ดูข้างหลังกูอยู่ข้างหลัง
อ๋อ เหี้ยอะไรเนี่ย
กูอยู่ข้างหลังมึงเลยสัตว์
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปไปไป
ไปไปครับผม let's go เสียงเต้นะอาจ
มึงอะ
เสียงเต้ใน Discord อาจจะไม่ได้ยินนะครับ
ไปก่อนเลยไปก่อน
อุ้ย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  ไอ้เหี้ย
ให้หาใครมาเร่งเครื่องแถวนี้วะเนี่ย
เออไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูต้องนำอ่ะ
มึงอะมึงต้องนำไอ้สกีมึงไปเลยมึงต้องนำ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วห้องนี้ห้องอะไรวะ
เหี้ย อ่ากูนำเองก็ได้วะมามามา
เออคุยตุ๊กตา
มาเข้ามาเข้ามา วันนี้เราก็เจอกับหุ่นเซ็กซี่สกีตัวหนึ่งตัวเหี้ยละ
หัวอยู่นี่ปะวะอ๋อนี่ตุ๊กตาเฮ้ยมันมีตุ๊กตาด้วยว่ะ
มีอะไรเนี่ย เรียนไกลอะเก็บได้ปะ เก็บไม่ได้เหรอ ตุ๊กตาหมีโง่ๆ
เฮ้ยตกใจ
เก็บได้ปะ
เฮ้ยมันเก็บได้ปะ เก็บไม่ได้วะ
เก็บไม่ได้อะดูอย่างเดียว
เออไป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 ต่อไปต่อ
ไม่มีอะไรเฮ้ยมีมีจอบใช้ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้หลักฐานเฮ้ยรอกูด้วยดิ
โอเคไป ไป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 
ไอ้เหี้ยนี่ก็เร่งเครื่องเร่งเร่งเครื่องเก่งชิบหายเลยเหี้ย
อุ้ย เฮ้ยห้องนี้แม่ง
ไปมึงไปก่อนมึงไปก่อนไป
ตุ๊กตาหมีเยอะว่ะ
เออ
เฮ้ยเจอขวดเหล้าด้วยว่ะ
ทางคดีคือโอ๊ตเดินตามหลังเพื่อนไป
อุ้ยอุ้ย
ทำไมมัน มาอยู่ดีมันมืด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 วะ
เฮ้ย
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยเหี้ยกูเจอเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเจอไอ้สัตว์กูอยู่ไหนเนี่ยเอากูตาย เห็นกูปะ
เต้เต้มึงนำดิเต้เต้มึงนำดิ เต้เต้มึงนำเต้
กูตายไอ้เหี้ย
เต้มึงนำดิ เต้มึงนำ เย้ ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัตว์
เหี้ยกูไม่กล้าทำเหี้ยต่อเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูนำเองมาแล้ว เดี๋ยวไอ้เหี้ยถ้ากูเขียนออกคลิปนี่คน
ไอ้เหี้ยกูตายเพื่อนมาดูศพกูดิเนี่ย
นี่คือศพไอสกีนะฮะ เราก็เดินเดินเก็บศพมันนะฮะ
ไอ้เหี้ยตายตั้งแต่คลิปแรกเลย ตายคนแรกเลยสัสเลย
ให้ให้นำเลย มาไปก่อนไปแล้วมาโอ้ก็มาดิครับก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยจำสแกร์คนนะ
กลัว ว้าว
ไอ้เต้โดน
ไอ้เหี้ยตกใจ ตกใจ ลั่นเลยลั่นเลย ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ทำอะไร
ไอ้เหี้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ทำลั่นเลยโอ้โห ไม่ทำอะไรเนี่ย
ว่าแล้วทำไมทำไมถึงได้พา ต้องเล่นห้าคนที่
เออต้องเล่นห้าคน
แต่เราคือเรา ใน
ที่ตาย
ในรถที่เราจะซ่อมอ่ะ
ตายคนหนึ่งไปไปไปต่อไม่ได้
เออ
ตกใจหมดเลยเว้ย
ตกใจดิเชี่ยเหลือเชี่ยอะไรอ่ะ สัตว์
กูเห็นเด็กเดินเดินตั้งแต่นะเมื่อกี้ได้เหี้ยมันน่ากลัว
ต่อต่อปะ
ต่อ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 สร้างเลยสร้างเลย
เรื่องหมดมันมันเรื่องหมดนั้นป่าวะ
แค่ตกใจอ่ะ
โหมด survival ดิ เป็นไงวะ
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโหมด Survival นะเมื่อกี้โหมดคลาสสิกนะ
โหลดให้ผ่านสิบนาทีเอ้ยเจฟเจฟไอสัตว์เจฟรอกูด้วยเจฟ
เราไม่มีอะไรต่อเลย กูยังอยู่กับเต้อยู่กูเดิน
เออกูอยู่กับเต้อยู่ <laughs> โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวทำเดิน
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ
น้ำดิน้ำน้ำน้ำ
นำไม่ดีนำไม่ดีเออมึงอะนำไปเออ
กูไม่น้ำไม่ ไม่น้ำไม่น้ำ เต้ให้เต้น้ำให้เต้น้ำ
โอ้ยเหี้ย
เต้ไปเต้ เต้ไปเต้ไป
เต้ไม่ไหววะ
ประตูมันเปิดวะเฮียมันต้องมีคนนำเลยเปิดกลัวอะไรอะขำขำ
ไปเลยไปดิ ดีไปเลย
ขำขำขำ
ไปเลย
ขำ
ไม่มีอะไรมีอะไรที่ไหนเนี่ยโอ้ เหี้ย
เนี่ยมันไม่มีอะไรกูเข้าก่อนเลยเนี่ยเออกลัวอะไรอะ
เออกลัวอะไรวะ
กลัวอะไรอะ
ทำไมมันมืด
เฮ้ยมึงนำดิ
สัตว์เลย อุ้ย เหี้ยตกใจ เจ๊ผิดวะทำไม
นี่คือเราต้องหนีให้รอดเหรอมันจับตา
ทำไมมันติดทำไมมันใช่มันทำให้รอดเว้ยเราต้องรอด อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ขับ กลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราต้องย่อเว้ย
ไปดิน้ำดิ
มันสว่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่อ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 
เอ้ยย่อดิย่อย่อย่อ เจ๊เสียงรถโคตรเพราะหยอกหยอก
โอเคเรามาอยู่จุดทางออกเหมือนเดิมเลยเว้ย มันแค่ทางวนอ่ะ อุ้ยเสียงเสียง เชี่ยเชี่ยนี่เสียงสัส
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น บึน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 
บึนบึนมาดีบึนบึน โอ้ยเฮีย กูอยู่ในห้องนี้แม่งอย่างเดียวได้ไหมเนี่ย
เต้เต้เต้เอาอ่ะเต้เอาอ่ะกูไม่อยากกูไม่อยากอยู่หลังกูไม่อยากอยู่หลังกูอยู่คนกลาง
เตะเอาวะสัตว์ <laughs> เฮียดิ
เอออยู่คนกลางกูอยู่คนกลางปลอดภัยสุดแล้วหยอกหยอก
อันเดินนำไปเดินนำไป
เออเดี๋ยวกูเดินตามหลังเองนะ
เต้นำไป เออมันไม่มีอะไรหรอกเนี่ย ไอ้เฮียห้องหุ่น
เฮ้ยเหี้ยหุ่นหุ่นหุ่นตกใจตกใจ
เฮ้ยเสียงอะไรแปลกๆวะ เข้าเหร
รอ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 ย่อย่อย่อย่
อย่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 ออ่ะย่อย่อเข้าไปเข้าไปเข้ามาตามกูมา
อย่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 อ
ไอ้เชี่ยห้องหุ่นไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยอย่างหลอนเลย
โอ้แล้วแบบหุ่นไม่มีอะไรอ่ะออกดีกว่า
เออไม่มี
ไม่ไม่มีอะไรหรอกไปไป เราเดินตรงไปเรื่อยๆเลยไหม
เดินไปเลยไหม
จะมี item อะไรให้ให้เก็บนะ
ไม่เห็นมีนะมันก็จะอุ้ยเหี้ยมันมีห้องนึงว่ะเจฟ
แบบ
มีดิวะ
มันมีห้องในห้องอ่ะ
กูกูไม่ไปนะเว้ย
Okay.
ไม่ไปใช่ไหมเออ
ไม่ไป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 
กูว่าเราไปที่อื่นดีกว่า กูไม่กล้าเข้าไป
ห้องเนี้ย ห้องนี้ห้องเปล่าเหรอ
ห้องเปล่าเอ้ยเดี๋ยวเราโดนขังหรือเปล่าอย่าเข้าดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมีไม้กางเขนด้วย
เข้าอย่าเข้า ไม่เก่งเหรอเก็บเก็บเก็บเพื่อมันเอามาป้องกันตัวได้
เออ ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเก็บประตู กูเปิดเลยกูตามมึง ตกใจ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม้กางเขนมันถือไงวะ
เนี่ยพอมันมามันก็ใส่ไปกันเห็นแล้ว
อ๋อมึงเห็นกูถือไม้กางเขนปะเห็นกูถือไม้กางเขนปะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นเห็นเห็น
เออ งั้นกูต้องนำแล้ว
ไปเลยครับท่านผู้นำ
ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรวะไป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 
เราอย่าเข้าห้องม่วงนะ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
เสียงอะไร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 
เสียงอะไรเสียงอะไรสัตว์เสียงอะไรบอกกูมา
เต้ไปไหน
เฮ้ยเต้ไปไหนวะ
เต้เต้ไปไหนเต้ไปไหนวะ เต้เต้ไปไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเต้ตายแล้วเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจ
ไอ้เหี้ย
ตกใจตกใจตกใจ
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ มันมามันมามันมา
อยู่ข้างอยู่ข้างไปแล้วไปไปไปหนีเอ้ยหนีหนีหนีกูมันเห็นอะไรบางอย่างเมื่อกี้กูไม่กล้าหันกลับ
เออดีแล้วเหี้ยอย่าหันกลับเลยสัตว์เฮ้ยกูมีไม้กางเขนนะเว้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยไม้กางเขนกูหาย
เออ เฮ้ยแม่งเขียนหายเหรอ
เออ
เหี้ยมันเอาไปว่ะ
ไอ้เหี้ยโดนขโมยว่ะไอ้สัตว์
ไม่ไม่ กันกันได้รอบหนึ่ง
อ๋อมันกันได้รอบนึง
อ๋อกันได้รอบเดียว
กันได้รอบ
เหี้ยต้องหาเพิ่มดิ
ที่
จะเข้าไหมอะ
ไปไปไปมึงก็ไปไปตะกี้มึงไป มึงอ่ะมึงต้องนำด้วยไอ้เหี้ย
ในห้องนี้มีอะไรวะ ห้องน้ำไอ้เหี้ยห้องน้ำไม่มีหรอกไม้กางเขนไอ้สัตว์
อย่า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 เข้าดีกว่าอย่าเข้าดีกว่า
นี่อะไรอะ
ระวังลงกับดักเลยนะเว้ย
เออระวังระวังเฮ้ยมึงไปก่อนเดี๋ยวตะกี้ ไปก่อน
เฮ้ยเหี้ยบ่อน้ำโอ้โห
เอากูไปด้วย
เฮ้ยอะไรวะ
โดดลงได้ป่าวะ
มันคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
อ๋อที่ระบายน้ำ
โดดเข้าไปไม่ได้
อ๋อเนี่ย
เออไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมีที่ดูดซ่วมด้วยสัตว์ <laughs> เหี้ย
ไปดีกว่า
มีที่ดูดซ่วมด้วย
กูว่าเรารีบไปดีกว่า
เออรีบรีบไปดีกว่า
เรารีบไปดีกว่า เสียงเร่งเครื่องใหม่แล้ว
อยู่ไหน มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยห้านาทีแล้วเว้ย
เราต้องหาไม้กางเขน
มันจะทันหรือเปล่า มันมันเสียทีนั่นแล้วเสียทีกว่า
เฮ้ยอีกสี่นาที เฮ้ยเข้ามาห้องนี้ดิ เตียงนอนว่ะง่วงปะเริ่มง่วงแล้วเนี่ย เหี้ย
มึงนอนมึงมึงนอนหลับด้วยเหรอตอนนี้มึงนอนหลับด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา
เฮ้ยมึงผ่านไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เฮ้ยมันกลับมามันกลับมามันกลับมาถอยถอยถอย
เฮ้ยย่อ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 
ถอยถอยถอยมันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา
อย่ามองอย่ามองอย่ามอง
ย่อย่อหมอบก้มก้ม
ก้ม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  ไอ้เหี้ย
ขออยู่ใกล้มึงนี้
ไอ้เหี้ยกูก็อยู่กับมึงเนี่ย
เฮ้ยมันมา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  ก้ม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 
จากห้องก่อน
ก้มก้มก้มกูก้มก้มก้มกูออกกูเดินออกกูเดินออก
กูเดินออกกูเดินออกออกเหมือนกัน
รอด้วยรอด้วย
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอยู่ฝั่งนี้ไอ้สัตว์ ไอ้กูโดน
ถอยถอยเพื่อนถอยถอย
กูตายกูตายกูตาย
ไปแล้ว
กูตายมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วเต้
เชี่ยกูตายไอ้สัตว์
อยู่แล้ว
มันมันไปมันไปแล้วป่ะมันไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วกูตายแล้วเนี่ยเฮ้ย
ใครจะออกไปก่อนล่ะ
ใครออกไปก่อน ว่าตอนนี้เนี่ยสามนาทีออก
เออรอสามนาทีดิ
คือถ้าเราที่หมดเวลาคือเราชนะเลยใช่ปะ
ใช่น่าจะใช่แหละเฮ้ยมึงไปปิดประตูก่อนไปปิดประตูก่อน
เฮ้ย กูปิดประตูให้กูปิดประตูให้
เออรอเฮียรอในเรื่องสามนาทีสัตว์
รอรอเฮ้ยรอออกมาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮียประตูไม่เปิดไอ้สัตว์
มาแล้ว มันก็ยังมาได้มันมันมาได้กูก้มก้มกูก้ม
เฮ้ยเฮียมันไอ้เฮียไม่ได้เว้ย
ก้มกูก้ม ก้มกูก้ม
เฮ้ยเต้ก้มไปนะเว้ยกูเห็นอยู่
ก้มกูก้มเต้เต้เต้ก้ม
เฮ้ยไอ้เฮียมึงอย่างเงยเลยนะเว้ย
กูขอเอ้ยมันรออยู่เต้กูขอขอใกล้มึงขอใกล้มึง
เฮ้ยคือมันอยู่แถวมึงเลยเว้ย
อย่างเงยอย่างเงยอย่าง
มันยังอยู่แถวมึงเลยเว้ยมันไม่ไปไหนเลยเว้ย
มันปิดไฟได้ด้วยเหรอวะมันปิดไฟได้ด้วยเหรอวะ
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเห็นมันออกประตูไปแล้ว อย่าเพิ่งเงยนะเว้ย
ไอ้ถ้าถ้ามึงออกไปแล้วมึงบอกเลย
มันไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮีย
ไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
มึงจะเดินหรือมึงจะอยู่เนี่ย
เดินเดินเดี๋ยวจะอยู่เต้ มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้กี้อยู่เนี่ย
กูตายไปแล้วสัตว์
ไอ้กี้ตายแล้ว
กูตายคนแรกอีกแล้วเนี่ยเหี้ย
เรากำลังไปโต๊ะกัน
อ๋อ
เริ่มมีกับดักเราอยู่
อ๋อกูทะลุได้กูทะลุได้ทะลุประตูได้
เราเราเดินกันเลยปะเราไปเลยปะเฮ้ยมันมาอีกแล้ววะ
ไม่ใช่เหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังยังยังไม่เห็น
เสียงโคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้ เสียงอะไรวะ
ยังยังไม่มี
สองนาที สองสองนาทีสองนาที
เออสองนาทีรอไปเฮียก้มไว้สัตว์
ไปปะไปปะเดินเดินไหมเดินไหม
เดินไปเดินเดินเดิน ไอ้เฮียท่านผู้ชมคงจะด่าไอ้สัตว์ไอ้เฮียพี่แม่งเล่นโคตรกากเลยเฮีย
ตกใจตก
เฮ้ยมันมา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 ไอ้เจ็บเจ็บก้มเจ็บไอ้เหี้ย เฮ้ยเต้มึงก้มไปนะเต้ไอ้เฮียมึงโดนกับดักอะเต้
เต้กูตายแล้วเต้กูตายแล้วเต้ตายแล้ว
เดี๋ยวเต้นะ
กูช่วย ดูเต้มึงก้มไว้ก้มไว้
มึงก้มไว้นะเว้ยมึงก้มไว้เลยมึงมึงไปปิดประตูด้วยมึงไปปิดประตูเลยเว้ย
ก้มไว้ ก้มไว้ก้มไว้ก้มไว้แล้วมึงปิดประตูด้วยกูตายแล้ว กูตายแล้วปิดประตู ไอ้ยี่กูบอกไปไม่มาเลยเว้ย
เออ
อยู่เดี๋ยวห้องเต็มไปหมดแล้ว เออดูให้ดูให้โอ้โหดูศพตายทับกันด้วย
ตายตาย
แบบศพศพตายทับกันอ่ะ
ตายข้างกันด้วยไอ้เหี้ย ตายข้างกันด้วยสัส
เฮ้ยไอ้เต้ศพมันอยู่มันทับกัน
เฮ้ยเต้มก้มไว้ โอ
โอ้้ยเรียบร้อย
ย เกือบจะได้อยู่แล้ว โอเค
ครับ
จบแค่นี้แล้วกันเนาะน่าจะฝากคอหอมปากหอมคอ
อะไร กู ปิดคลิปแล้ว
เออปิดเลย
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe subscribe ผมด้วย
โอเคนะผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่ชื่อว่า Ghost Survival Horror นะครับผมก็ถ้าอยากให้ทำคลิปเกมนี้อีก <laughs> คอมเมนต์มาขอให้ยอด sub ถึง ห้าสิบ sub นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำต่อนะ ใช่ไหมเจฟ
เอาจริงสิ
เออ มาเลยถ้า
ได้ จริงไปนะ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์แล้วเอาไว้ถึง
บอกเลย
ห้าสิบ sub ขอ
อ่านรอดแน่นอน
ขอไลค์ให้ได้ประมาณสักสิบไลค์อ่ะอ่ะ มาดิ ถ้าท่านผู้ชมทำได้อ่ะอ่ะ ผมจะเล่นอีกรอบนึงเลย
ที่เข้าใจอ่ะ
อันนี้ผมก็ปิดไฟอยู่นะครับ
รอดแน่นอน เลย
เดี๋ยวแค่เปิดไฟตรงนี้ไว้นะ โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แย่กูแบบ
กด sub ด้วยครับ